สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนเช้าสตูดิโออีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็ด กำลังจะไปหาเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเพื่อนสนิทนะฮะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเป็ดจะไปถ่ายรูปนะครับเพราะว่าวันนี้อยากจะมาถ่ายรูปกับรถใหม่นะครับแล้วก็อาจจะแบบเก็บโปรไฟล์ลงโปรไฟล์แล้วก็หารูปลงโซเชียลเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับก็เคยคุยกับเพื่อนสนิทไว้ครั้งหนึ่งว่าแบบมึงมึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า แบบวันหนึ่งอ่ะกูจะขับรถเบนซ์มาจอดหน้าบ้านมึง <laughs> แต่ว่ายังทำไม่ได้แต่ตอนนี้ออกรถใหม่มาแล้วก็เลยว่าจะขับรถไปบ้านมันแล้วก็ไปรับมันมาถ่ายรูปให้เป็นให้มันเป็นตากล้องให้นะครับยังไม่มีใครรู้ว่าเป็ดซื้อรถเพื่อนสักคนก็ยังไม่รู้เลยนะครับเป็ดยังไม่ได้แบบบอกใครก็เพื่อนสนิทคนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็ด ซื้อรถดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะขับรถไปบ้านมันแล้วก็ไป ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มันแล้วกันว่าเอ้ยรถใหม่นะเออโอเคโอเคแล้วไปถ่ายรูปกันนะครับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับนอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดนะวันนี้เป็ดก็เดี๋ยวขับรถไปแล้วเดี๋ยวเรามา พูดคุยกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเพื่อนว้าไปบ้านเพื่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้เนื่องจากแบบเราขับรถอยู่เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทุกคนตอนนี้กำลังโทรหาอีเจน ถึงแล้วมึง จริงๆอยากจะบอกว่าบ้านอีเจนนี่คืออยู่ในป่าในเขามาก คือแบบว่า มันอยู่ลึกเกินอ่ะเออแต่ก่อนแต่ก่อนก็แบบมัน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 มาสร้างบ้านที่นี่ไงทุกคนก็เป็ดก็เลยแบบมาตอนนี้มันตากผ้าอยู่ แล้วเดี๋ยวมันกำลังจะมามันโทรหาเมื่อกี้ว่าตากผ้าแป๊บ เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยาของมันกันว่ามันจะตื่นเต้นกับเป็ดไหม ที่แบบเพื่อนได้รถใหม่ เอาจริงๆเป็ดเป็นเพื่อนกับมันมาตั้งแต่สมัยเรียนปวชปวสปริญญาตรีเรียนด้วยกันหมดเลย เนี่ยมันเริ่มเห็นแล้ว เอออะ เออมา มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว แมนว่ะแมนกว่ากูอีกเออ เออ เออ แมนกว่ากูอีก อ่ะ Come on baby สวัสดีเพื่อนสวัสดี
ออกรถใหม่บ่
เอารถใหม่เป็นไงบ้าง
ดี ห้าพันเก้า
รถกูสวยไหม <laughs> อันนี้คืออีเจนเพื่อนเป็นเองทุกคน แล้วกูฝากมึงถือกล้องหน่อย เดี๋ยวกูขับรถ ให้เห็นหน้ามึงด้วย เห็นหน้ามึงด้วย
ไม่
เอียงไป เห็นหน้ามึงด้วย
มึงทำไมไม่ซื้อที่ว่างมา
กูยังไม่ได้ซื้อเหี้ยอะไรเลย ให้เห็นหน้ามึงด้วยสิเพื่อน
ไม่ได้
ทำไมไม่อยากออกกล้อง ไม่กล้าออกกล้อง
ใช่
เขินกล้อง
เออ
เออ กูยังไม่ได้บอกใครเลยนะ
ว่า
มึงกล้องเอียง <laughs> กูยังไม่ได้บอกใครเลยว่ากูซื้อรถ
เหรอ
เนี่ย มึงเป็นเพื่อน มึงเป็นหนึ่งในคนแรกที่รู้ว่ากูซื้อรถ
เอาแล้วรถอันนั้นมึงไปไหนแล้ว
กูเทิร์น
อ๋อโอเค
กูจะถอยกลับยังไงเนี่ย
ถอยลงตรงนั้นน่ะ
เชีย
แทนที่จะถอยบ้านกูเนาะเอ้า
เชียจะถอยแบบ ถอยไงได้วะ
กูหมายถึงเอาข้าเอาหลังเข้าตรงนู้น
เอาหลังเขาตรงนั้นเหรอ
ใช่เอาไม่เป็นไรหรอกมันกว้างอยู่
ได้เหรอ อ่ะมันมีมันมีครั้งหนึ่งที่กูกับมึงอ่ะ เรียนอยู่ตอนนั้นที่ที่กูขับรถมาบ้านมึงลุงจำได้ไหมที่กูบอกว่ากูจะขับรถเบนซ์มาหน้าบ้านมึง
อ่าทำไมมึงเปลี่ยนเป็น เอ็ม จี
เชี่ยเบนซ์เปลี่ยนเป็น เอ็ม จี ว่ะ คือมันยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นที่จะได้เบนซ์ไงเข้าใจปะเออ
โอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้เลย
ก็คือ นับมาประมาณ สามสี่ ปีเออกูขับรถมาบ้านหน้าบ้านมึงจริงๆด้วยขับรถใหม่มาหน้าบ้านมึงจริงๆด้วย แต่ว่าเป็น เอ็ม จี
เป็น เอ็ม จี โอเค
เออ แต่เดี๋ยวแบบ
ดีแล้ว
สักห้าหกปี อ่ะเผื่อว่ากูได้เบนซ์ไป <laughs> เออ ต้องลองดู กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะหาเงินเก่งหรือเปล่า แต่ตอนนี้กูเป็นเหมือนตัดสินใจเป็นหนี้ครั้งใหญ่ในชีวิตมึง
เยี่ยม
แล้วคือแบบ ตอนเนี้ยหนี้สินรวมกันทุกอย่างที่กูมีหนี้อยู่อะล้านกว่าบาทเจน <laughs> เออ
จริงดีไอ้เหี้ย
จริงๆ
กูยังไม่เป็นหนี้ถึงปานนั้นเลย
มึง รวมรถยนต์รวมหนี้สินที่กูเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยทั้งหมดเลยนะ
อ่ะ
ล้านกว่าบาท และบัตรเครดิตกูอ่ะ กูเพิ่งเนี่ยเดือนนี้เดือนสุดท้ายที่กูจะตัดบัตรเครดิตกูออกได้คือ คือกูเป็นหนี้บัตรเครดิตถูกต้องไหม
อ่ะ
แต่กูแต่กูบริหารเงินได้อยู่
อือฮึ
เดี๋ยวแล้วเดือนนี้จะเป็นงวดสุดท้ายของบัตรเครดิตกู กูก็จะเป็นไทยเรื่องบัตรเครดิตแล้ว
โอเคดีมาก
อ่า หลังจากนี้กูก็จะต้องใช้เงินแบบระวังระวังแล้วก็กักมันไว้เพื่อเป็นค่างวดรถทุกงวดเลย เพราะว่าแบบแบบมันจะแบบเราจะใช้ชิวๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ คือแบบเออาบัตรบัตรเครดิตไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้หนี้กูเป็นล้านแล้ว
เยี่ยมจะได้มีแรงในการทำงาน
เชี่ยมันเป็นแบบพอมีหนี้นะมึง มันเริ่มรู้สึกแบบในหัวแต่ละวันอ่ะ คิดแต่ว่า กูจะเอาอะไรไปขายดีวะ กูจะหาอะไรไปขายดีวะ กูจะ กูจะทำอะไรเพิ่มดีในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย อย่าง YouTube เหมือนกัน กูทิ้งไปนานมาก เออ
อัดแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ เราจะไปถ่ายรูปกัน ปกติเจนอ่ะ มันจะเป็นคนถ่ายรูปให้เป็ดบ่อยมากเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยพอไปถ่ายรูปเสร็จแล้วอาจจะถ่ายรูปรถด้วย เพราะว่ากูยังไม่ได้ลงรูปรถลงอะไรเลย
อ่า
ไม่มีใครเลยก็ถ่ายรูปกูด้วยถ่ายรูปรถด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ได้
แล้วก็ไปหาไปคาเฟ่ไปหาอะไรกินมึง ไปคาเฟ่
ไปคาเฟ่ก่อนไม่ได้บ่
ได้มึงหิวใช่ไหม
หิวข้าว
มึงยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมมึงสารภาพกูมาเดี๋ยวนี้
ใช่ กูเพิ่งตื่นกูตื่นเที่ยง
หน้าคนตื่นเที่ยง
ตื่นเที่ยง
ที่มึงบอกว่ามึงมีธุระตอนบ่ายโมงคือ
แม่จะให้กูไปอะไรนะนึ่งมะขามปอกมะขามช่วย
อ๋อ
แต่เขาทำเสร็จกันหมดแล้ว
หน้ากูหน้ากูจะเหลือนิดเดียวแล้วมึงเออ
เขาทำเสร็จกันหมดแล้วกูก็เลยไม่มีอะไรทำ
ก็มึงเพิ่งตื่นไงเจน <laughs> มึงเขามึงจะทันกินทันบ้านทันเมืองเขาไหม <laughs> เป็นจะเล่าอะไรให้ฟังทุกคน อันนี้ อันนี้ขออนุญาตแฉอีเจน มันมีปกติอะเจนบ้านมันอยู่ในค่าย แล้วเป็ดก็จะขับรถไปรับมันไปเรียนทุกทุกวัน แล้วก็จะโทรปลุกมันด้วย มีวันหนึ่งเป็ดรู้สึกเป็ดหมั่นไส้หมั่นไส้แบบว่ากูจะไม่โทรปลุกมึง มึงไม่มึงไม่ยอมตื่น กูจะไม่โทรปลุกมึง อย่างเงี้ย ปรากฏคือวันนั้นมันเราเรียนเก้าโมงครับ แล้วเป็ดไปถึงไปถึงหน้าห้องเรียนอ่ะ อาคารเรียนอ่ะ ประมาณแปดโมง แปดโมงเกือบครึ่งป่ะ แปดโมงครึ่ง แล้วอีเจนนั่งอยู่หน้าห้องเรียนคนเดียว <laughs> คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากมันเป็นอะไรที่เป็ดอึ้งมาก คือวันที่เป็ดไม่ได้โทรปลุกแล้วเจนอยู่หน้าห้องเรียนคนแรกคนเดียว แล้วสิ่งที่เป็ดถาม เจนมึงทำไมมาเช้าจัง สิ่งที่มึงตอบคือ
อ่ะก็มึงโทรปลุกกูแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วคือทุกคนเป็ดไม่ได้โทรปลุกอีเจน คือเป็ดไม่ได้โทรปลุกเลยจริงๆ คือเป็ดเป็ดเปิดประวัติโทรศัพท์หาให้มันดูเลยว่า กูไม่ได้โทรปลุกมึง กูตั้งใจวันนี้กูตั้งใจไม่โทรปลุกมึงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยไป <laughs> แล้ว แล้วมึงยังไงนะเล่าสิมึงคุยเป็นตุเป็นตะเลยไม่ใช่เหรอ
ก็กูคุยกับมึงจริงๆก็เสียงมึงเลย
แล้วสรุปจนถึงทุกวันนี้ก็คือ ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนโทรปลุกมึง
มันก็ไม่มีประวัติการโทรนั่นแหละ
อีเหี้ยขนลุกเวอร์ พูดทีไรก็ขนลุกเวอร์ เจ้าที่เจ้าทางโทรปลุก
เจ้าที่โทรปลุกกูละอันเนี้ย
อันเนี้ยเจ้าที่เจ้าทางโทรปลุกจริงๆ คือแบบ <laughs> คือสงสัยเจ้าที่เจ้าทางแบบเขาเข้าข้างกูอะ คือกูแบบโทรปลุกมึงทุกวันไง บางทีกูเหนื่อย วันนี้กูเหนื่อย เจ้าที่เจ้าทางก็เลยเห็นว่าแบบ เอ๊ะ เป็ดมันไม่โทรปลุกอีเจนสักที ก็เลย เออเจ้าที่โทรปลุกเองเออ
เออ เจ้าที่โทรปลุก
แต่ว่าเจ้าที่คงจะรู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นเสียงอื่นมึงอาจจะตกใจ ก็เลยแบบโทรปลุกเป็นเสียงกู
แบบ
อันนี้เหี้ยมาก อันนี้เหี้ยมากจริงๆ แล้วมันเป็นวันที่แบบมันเซอร์ไพรส์มากอ่ะ คือมึง มึงยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมึงก็คิดว่ากูโทรปลุก แล้วมึงก็ไปเรียนอ่ะเจน คือ
ตื่นเช้าได้ด้วย
เชี่ยจริง แต่ทุกคนก่อนเราไปถ่ายรูปเราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องถูกปะ เราก็เลยมาหาข้าวกิน แต่ว่ามันมีการนั่งตกลงกันในรถนิดนึงว่าจะไปกินที่ไหนกันแน่เลย สรุปก็เลยเลือกที่ห้าง เพราะว่า แอร์มันเย็น เพราะว่าข้างนอกก็คือไม่ไหวเลย เดี๋ยวเราไปหาร้านกัน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรนะครับ ไม่รู้ไมค์มันคือมันไม่ได้เสียบไมค์มันก็อาจจะได้พูดเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเรามาหาข้าวกิน มึง เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะว่าง มันจะมีโต๊ะให้เราไหม แล้วตอนนี้เราก็มานั่งกิน จริงๆมันเป็นทริปถ่ายรูปแต่อยู่ดีๆก็กลายเป็นทริปแบบคลิปกินก็ไม่รู้ แล้วอีเจนบอกว่า ต้องการที่จะลดความอ้วน ต้องการที่จะลด <laughs> เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมาก แต่สิ่งที่กิน
โรตี
ชาชัก ชาชัก ชาไทยชักเท่ากับน้ำตาลต้ม แล้วก็มะม่วงปั่นเท่ากับ อ่า น้ำตาลธรรมชาติ เชื่ออยู่นะ เออ แต่เดี๋ยวเราจะเรากินเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างนอกนะครับ เพราะว่า ข้างนอกสวนสวยมากทุกคน อืมสวนสวยมาก เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน มันมีน้ำพุด้วยอ่ะ มันมีน้ำตกไม่ใช่น้ำพุสิน้ำตก น้ำตกจำลองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เออ อีเจมึงลองเดาสิว่า <laughs> อันนี้คือท่องปกท่อนปกติใช่ปะท่อนปกติ แล้วเรารถเราก็จอดปกติ <laughs> เจน เจนเขาแบบเขาจะมีแรงผลักมาขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันมึงเมตรหนึ่งเลยนะ เมตรหนึ่งเลยนะมึงแบบเมตรหนึ่งเลยอ่ะ เฮ้ยแบบแบบแรงผลักมหาศาลเบอร์เออ เออมันอยู่กับหิน แต่เวลามันชนหรือมันอะไรมันจะไม่รู้สึกเลยเหรอวะ หรือยังไง งงว่ะ อธิบายทฤษฎีนี้สิ <laughs> ทฤ
ดันเข้ามาดูว่า ดันได้ไหม
เออวางได้ ทฤษฎีที่ที่จอดรถเคลื่อนที่เองโดยโดยโดย มีได้นัดหมาย เพราะว่าเพราะว่าเอ่อเพื่อนๆก็คืออยู่กับที่หมด <laughs> แล้วแล้วล้อมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
อ่ะล้อพอดี
กูว่า กูว่าดันแน่
ดัน ดันเข้ามา
เชี่ย Amazing เออ มาเราไปถ่ายรูปรถกันต่อนะครับทุกคนนะ อันนี้คือทริปกินของจริงแล้วก็แก้วมันใหญ่เกินไปเราก็เลยขอห่อเป็นแก้วพลาสติกออกมาได้ด้วย ไหนๆก็จ่ายตังค์แล้วเนาะจะไม่ห่อก็อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลานจอด
รางรถไฟ
รางรถไฟยูดีทาวน์ข้างๆยูดีทาวน์นะครับ มาถ่ายรูปกันอยู่ แล้วก็ถ่ายรูปรถตัวเองด้วย ตอนนี้กำลังเป็นห่วงอยู่ทำไมเหมือนน้องมันขับพุ่งใส่รถกูยังก็ไม่รู้เจน <laughs> จริงๆนะเจน เมื่อกี้เหมือนมันตั้งใจบิดใส่รถกูยังไม่รู้ กูกูรู้สึกขนลุก <laughs> ขนลุกมากระแวงว่ะ เออ เราก็จอดรถกวนตีนมาก เราจอดแบบว่าแบบท่ามกลางลานเลย แต่มันไม่มีใครมาจอดหรอกลานเนี้ย เพราะว่ามันเป็นลานแบบเขาไว้พัก อ่า พักพวก รถรถใหญ่ๆ รถใหญ่ๆ รถพ่วงรถอะไร ตอนนี้แสงมันก็แสงกำลังสวยนะครับ ใจจริงอยากจะข้ามไปถ่ายตรงรางรถไฟด้วย แต่ว่า หรือเราควรข้ามไปแล้วเอารถไปจอดดีๆแล้วข้ามไปถ่าย แต่เราก็เบื่อแล้วอ่ะ ไม่อยากถ่ายกับรางรถไฟแล้วเบื่อ โอเคครับทุกคน สิ้นสุดการมาถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ location เราก็ไม่ได้เยอะ เราถ่ายไม่เก่งเหมือนสองคนเนี้ย สองคน <laughs> เออ
จัดมุมเก่ง
เออ จัดมุมเก่งเวอร์ ก็คือแบบว่า เราก็ได้เท่านี้แหละ เอาพอได้ลงโซเชียลสักประมาณแบบ สามสี่ รูปนะครับ แล้วก็ได้รูปรถด้วย ก็วันนี้จากคลิปวิดีโอถ่ายรูปก็จะเป็นคลิปวิดีโอกิน
กินอย่างเดียวเลย
ซึ่ง หมด ไปกับการกินมากกว่าการมาถ่ายรูปอีกนะครับ
อือฮึ
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะชดใช้เวรชดใช้กรรมในการ ออกกำลังกาย <laughs> งด ของหวานงดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเราจะต้องผอม มึงพูดซิเราต้องผอม
อืมเราต้องผอม
ทำไมมึงพูดเบาจัง <laughs> ทำไมมึงพูดเหมือนมึงไม่มีแรงจะไปออกกำลังกาย
อืม กูจะชดใช้ กูจะชดใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่
เราจะต้องผอมไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เป็ดก็มีพุงหมาน้อยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ออกกำลังกายกันนะครับ ทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามคลิปจนจบด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับนอนเช้าสตูดิโอแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปสำหรับเป็ดจะลงคลิปไหนให้ชมหรือพาทุกคนไปทำอะไรนั้นนะครับ ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ